ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแต่ซองที่สองซองแดงครับ พูดง่ายๆมั่วแต่ว่าต้องเป็นเท่าแล้วล่ะ เอานะพูดเล่นนะพูดเล่นนะ แต่จะถามว่าเปลี่ยนไปนะ โอ้ไม่น่าจะบอกผมก่อนนะเนี่ย ลืมไปแล้วผมคิดไม่ทันนะ คิดได้ตอนนี้แม่พูดไงเขาไปถึงไหนแล้ว ใช่ไหมบัตรนี้ใช่ไหมแม่พูดแล้วนะ ฮะ อะไรนะ โอเคครับอันนี้จริงเหรอเนี่ยโอ้ขอบคุณครับบัตรนี้ก็ครับ ไม่เดี๋ยวเสียน้ำใจเวลาคนเสียน้ำใจครับเนาะ บัตรหนึ่งนะครับ บัตรนี้ก็มีค่านะครับ ฮะมีไหมฮะฮะ ไม่เอาไม่เอานะครับ เราไม่พูดแบบนี้เนาะ โอเคแม่ อะไรนะ ช่วงนี้น้ำมันแพงอะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับ ฮะ ใส่ตรงไหนแม่ ใส่ตรงหมา โอเคครับเอาที่แม่สบายใจ โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกๆบาททุกสตางค์นะครับแม่ครับเนาะสวัสดีทางไลฟ์สดนะครับไม่รู้ว่ากี่คนนะครับไม่รู้ว่าต้องไหนบ้างเนี่ยครับ สวัสดีครับสวัสดีไปทางไลฟ์สดนะครับครับ เอาแม่ใหม่สวัสดีครับผม ฮะ
บอกไม่ต้องการช็อกโกแลตแม่
คุณพูดอยู่ไหนเนี่ย ฮะ อ๋อ อะไรนะ ที่คนเนี้ย เล่น ได้หมดได้หมดครับเนาะไม่ว่ากัน อ๋อโอเคครับขอบคุณเดี๋ยวคนนั่งว่างกันนะแม่เอาไฟก่อนไฟก่อนครับ ไฟก่อนครับถูกต้องแม่ถูกต้องไม่ต้องแบบเท่ากันครับ
จริงๆไม่ต้องร้องเพลงหรอกแม่ยื่นเงินให้ไปแล้วก็คุยกันอย่างนี้แหละ
อ๋อ ทำไมให้ทิปแต่ก่อน500ใช่ไหมตอนนี้เดี๋ยวนี้ให้1,000ก็ ไม่ใช่ผมอายุเยอะขึ้นไง ใช่ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับเฮ้ยลองเพลงกันสักเพลงหนึ่งก่อนนะเพลงอะไรดีครับเพลงอะไรดี ไปนะครับ ฮะ ฮะ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ผมจะกินข้าวก่อนนะ กินเนาะ กินข้าวแล้วไม่ร้องครับ หมดเวลาพอดี ไม่ได้ลงครับเดี๋ยวมาเร็วๆเดี๋ยวมันก็ไม่คิดถึงไง ขอบคุณครับ มา ได้เลยโอเค ขอบคุณครับ แทบจะลมหายใจสุดท้ายแล้วเราไปจบ อ่ะใช่ปวดไม่ดี รอบแรกนี่ยังปวดไม่ดีครับ
ขออย่าให้แบตหมดกันแล้วไง
โอเคเรียบครับ อาโยนใช่ไหม ทำไมไม่เช็คไว้ให้ก้มเลยครับ
อย่าสูง อย่าสูงมาก ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงกลางตรงกลาง ได้แล้วหยิบมาเลยไหม สีขาวสีขาว
อันนี้เก็บไว้เองครับ ไม่ได้ ไม่เก็บไว้ อันนี้เจ็บทีหลังรอบต้นใจครับ เอาไว้เจ็บก่อนเดี๋ยว
นี่
ไม่มีเลยใช่
ผมสะบัดไว้ให้นั่นน่ะ
เอาไหม
ไม่
อย่างนั้นแหละ อ๋อไม่ได้ใช่ไหมครับนี่คุณจ่ายอะไรดีแม่
มันสวยมาก
เอาไหมแม่ให้อ่ะ
เป็นแม่สาวคุณจ่ายงานครับ
อิ่มไหมยังเอ้า
จะไม่ได้ทราบเหรอ ใช่ไหม ไป นะครับผมไม่ได้เจอพี่ชัยนานมากนะครับเนาะ นะครับ ก็นานๆที่ได้เจอกันนะครับเนาะไปร้องเพลงอะไรคู่กันดีครับ เพลงอะไรก็ได้ที่ผมร้องได้ครับ นะ
ที่ทอด
ได้นะ เพลงนะเพลงนะ สาว ขอนแก่นก็ได้ครับ พี่เราไม่ได้ผมจะเหลืออะไรให้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะ ดอกจันผ่านใจครับ โอเคเดี๋ยวลองดูก่อน
เชนนะลูกเชนกระดาษลูก รักษาลูกสองก็ได้ลูก
สอง ก็อ๋อ อ่ะ มาจากไหนก็ มาจากไหนก็มาจากนั่นเลยครับ ตรงเลย มาจากบ้านแม่จากบ้านครับมาจากบ้านเนาะ ก็เมื่อวานก็ไปงานที่สุพรรณบุรีครับผมแล้วก็มานี่ครับ วันนี้ไปเล่นทะเลครับแม่ นะครับพรุ่งนี้ไปเล่นทะเล ใช่ครับมีใครตามไปไหมครับ เรานะผมไปกับพี่เพชรแล้ว ฮะ เกิดแม่นี้ใช่ไหมครับเราได้เลยครับแม่ ครับผม ฮะ เป็นโควิดแล้ว มาขับไปก่อนไหมครับเนาะแม่เพิ่งมาจากต่างประเทศนั้นนี่ เป็นอย่างเราที่ปลอดภัยครับเนาะนะครับเป็นแผลได้นะครับผม ปลอดภัยนะครับปลอดภัยเนาะ ครับ อันนี้มันก็ มันไม่แรงแต่ว่าไม่ดีกว่า มาเลยครับมาเลยโอ้โห โอ้นั่งลองมีให้นั่งลองนั่งได้ยังไงมาเลยครับ บอกดีนะครับพอดีเลยแม่พอดีเลย หรือว่าสาวได้ครับแม่ ร้องไงนะเป็นร้องไงนะเพลงแม่ ให้เจ้าดี ลีลาวดี